ยายสมอนชาแนลนะครับยูทูบเบอร์ชื่อดังช่องใหญ่ที่มียอด subscribe เยอะที่สุดตอนนี้เนาะ เท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนแปดพัน subscribe นะครับต่อยอดอีกหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับสาธุ ลูกสาวคนสวยอีกโอ้ยกลัวจะไม่สวยเนาะบอกลูกสาวคนสวยนะครับอีกหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับสาธุสาธุนะครับ
สาธุ คุณ ยุพินคือเซอร์นะครับ
คุณยุพินคลือเซอร์นะครับคลือเซอร์นะครับต่อยอด ห้าร้อยล้านบาทนะครับ นะครับ
ต่อเลยครับ
ทอนห้าร้อยครับอาจารย์ ครับ นะ ก็สามารถแจ้งเข้ามาผ่านยูทูบเบอร์ทุกท่านได้นะครับนะครับ น้องต้นอ้อพร้อมด้วยครอบครัวนะครับต่อยอดอีกสองร้อยล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ Family บ้านนานะครับช่อง YouTube ช่องดังนะครับพร้อมด้วย เอฟ ซี ในช่องอีกห้าร้อยล้านบาทนะครับสาธุสาธุเอาลงแล้วก็ทอนนะพี่ นะก็ทอนช่องแอนแฟมิลี่และ เอฟ ซี ในช่องอีกหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับสาธุสาธุน้องเฟิร์นน้องฟางนะครับลูกสาวคนสวยของแอนแฟมิลี่อีกหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับสาธุสาธุนะครับ คุณเรวดีนะครับจากประเทศเยอรมันนะครับแม่ออฟพ่อนิ่มนะครับคุณเรวดีจากเยอรมัน หนึ่งพัน ล้านบาทแม่ออฟพ่อนิ่มนะครับจากกกอกนะครับอีกห้าร้อยล้านบาทนะครับคุณสำเนียงวิลเลียมนะครับจากประเทศอังกฤษอีกห้าร้อยล้านบาทคุณนิตยาโจรจากประเทศอังกฤษอีกห้าร้อยล้านบาทแม่เคยนะครับดวงศรีหนึ่งร้อยล้านบาทเสือพาไปและ เอฟ ซี ในช่องอีกสองร้อยล้านบาทแม่นกนาแกอีกหนึ่งร้อยล้านบาทรวมทั้งหมดทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อย
เก้าร้อย
ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ
คุณวาลีนาสุวรรณ
คุณวารีนาสุวรรณนะครับต่อยอดอีกหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับสาธุสาธุ อานางมารร้ายนะครับช่อง YouTube ช่องดังนะครับต่อยอดผ่านช่องที่โกเจแปนมาอีก หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ นะ ไม่เหนื่อยนะครับนะพิธีกรนะครับ อ่ะ ช่อง YouTube Tiger Om นะครับต่อยอดอีกสองร้อยล้านบาทนะครับสาธุสาธุ ไลออนมนนะครับช่อง YouTube ต่อยอดอีกสองร้อยล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ เออมีตัวช่วยแล้วทีนี้
แม่อ่อนจันทร์จากอเมริกานะครับญาติของคุณแม่เพชรสมรนะครับพันห้าครับ
ครับแม่อ่อนจันนะครับญาตินะครับญาติของคุณแม่เพชรสมรชัยพรใช่ไหม นะครับต่อยอดนะครับผ่านพี่อรวัฒน์ศูนย์หนึ่ง Channel มาอีก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ อืมทั้งรายชื่อแล้วก็ปัจจัยนะครับพร้อมนะครับที่อยู่นะครับด้านหน้าและก็อยู่ที่โรงทานนะครับนะก็เรียงลำดับกันมานะครับ
จิ้มโก้จิ้มโก้ ไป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 ทั้งคุณนะ
เอาเอาไว้ก่อนนะ
ของผมครับ
ผมกลัวหมดครับไม่ใช่อะไรหรอกเพราะโรงทานมันอร่อยนะครับมันอร่อย
คุณธิดารัตน์ดาวนา
คุณธิดารัตน์ดาวนานะครับต่อยอดอีกหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับสา
พี่อนุวัฒน์
ครับ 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 สาธุครับขอให้แม่มีอายุ มีอายุวันนะสุขภาละนะครับ
นุ่มนุ่มนุ่มอยู่รับปัง
อ่า
แต่ยังสมองอยู่นุ่ม
เนตรนางอรุณรุ่นนะครับอรุณรุ่งใช่ไหมครับ นะครับเมื่อกี้กันตรึงคณะ
โอ้ยครับคุยเฮ้ยนี่
บอกได้มานะครับแบ่งมาทำบุญนะครับร้องทั้งคณะเลยสามร้อยล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับ
กันตรึมเนตรนางอรุณรุ่งนะฮะ ร่วมต่อยอดอีกสามร้อยล้าน
อิสระพลังมดกับ คุณพัฒนะครับต่อยอดอีกห้าร้อยล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ
สาธุกับพี่อิสระแล้วก็
ช่วยกันทำมากินหน่อย
คุณพัดด้วยนะครับ
แลกค่อยหน่อยห้าร้อย ครับ
คุณแม่ไม่เอ่ยนาม
คุณแม่ไม่ประสงค์จะออกนามนะครับต่อยอดอีกสองร้อยล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ คุณภาษาอังกฤษก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว
พูดภาษาอังกฤษ
คุณคุณอรไทยนะครับคุณอ่าคุณ อ่าคุณอรไทยคุณอรไทย อ่าคุณอรไทยแล้วกันนะมักชะ มักชะมักชะ มากชาหรือเปล่า อ่า อ่ะโอนใช่ไหม คุณอรไทยนะครับโอนเข้าบัญชีเพื่อการศึกษาเพื่อขอศิรินแล้ว ห้าร้อยล้านบาทนะครับแล้วก็ป้าคุณป้าพลอยชนกนะครับโอนร่วมนะครับบัญชีเพื่อการศึกษาเพื่อขอศิรินอีกสองร้อยล้านบาทนะครับกราบนะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับ
สายใจคุณยะดิน
คุณบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ
ป้าแตนต่ออีกแล้วนะฮะ <laughs> เหลือค่าน้ำมันไหม <laughs>
ช่อง YouTube มนโอม Channel อ้าว ช่อง YouTube มนโอม Channel ขอ subscribe ให้ถึง ห้าแสน sub ภายในปีนี้นะครับ ต่อยอดอีก หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับสาธุสาธุ สาธุสาธุนะครับก็ขออนุญาตใช้เสียงเพียงเท่านี้นะครับ
ครับเดี๋ยวสรุปรวมยอดให้นิดนึงครับทั้งหมดได้เท่าไหร่
ขอบคุณทุกท่านเลยครับ จะไม่จบ ได้ค่อยอาจารย์แจ้งทีหลังเนาะ
ยอดรวมเดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งอีกทีหนึ่งนะยอดรวมนะครับผมนะ นะยอดรวมเดี๋ยวอาจารย์เสนจะนะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ
อ่ะ พอดีนะครับเจ้าที่พอดีเจ้าที่แจ้งยอดต่อมานะครับว่าทั้งหมดทั้งสิ้นของวันนี้นะครับรวมทั้งหมดเลยนะครับ
อ๋อ อ่ารวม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 
อยู่ที่สามแสน สี่หมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบสี่บาทหกสิบสี่สตางค์สาธุสาธุสาธุนะครับ
สามสิบแปด สาธุสาธุสาธุ
ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับขอบคุณอาจารย์เสกธีนรินทร์นะครับ
ครับวันนี้ก็ในนามศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอขวาวศรีนครินทร์นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทางทีมงานลุงพลป้าแตน
หกสี่ ท้ายหกสี
นะครับ ยูทูบเบ่อร์แล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วมุมโลกนะครับในการไลฟ์สดต่อยอดในวันนี้นะซึ่ง ปัจจัยต่างๆที่จะได้ร่วมนะครับในการที่สร้างอาคารอเนกประสงค์